ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับชาว iruna ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมจะมาทำหินถอดนะครับผมเนื่องจาก drop หยาดน้ำมาจาก raid นะครับ raid box จากการเปิดครั้งที่แล้วนะครับผมโอเคนะครับการทำหินถอดนะครับผมก็มาที่ได้อ่ามาได้ที่โซเฟียได้เลยนะครับอ่าสังเคราะห์ลูกปัดแล้วก็คริสตาเปล่านะครับ สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็มีผนึกหยาดน้ำ คูณสาม หยาดน้ำแห่งแสงคูณสามหยาดน้ำแห่งความมืดคูณสามนะครับแล้วก็เงินอีกแสนหนึ่งนะครับผมหนึ่งแสนสปีนา โอเค ทีนี้นะครับผมก่อนที่จะทำหินถอดเลยนะครับเราก็ต้องมีผนึกหยาดน้ำก่อนนะครับผมผนึกหยาดน้ำผลึกหยาดน้ำนะ ไอ้ผลึกหยาดน้ำนะผมทำยังไงครับอันแรกเลยนะฮะผลึกหยาดน้ำนี่ใช้หยาดหยาดทุกธาตุเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ดินน้ำลมไฟนะ เรียงกันมาเลยนะ ใช้ได้หมดห้าอันนะครับจะหาได้จากไหนนะครับผมหาได้จาก raid ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ขี้เกียจลง raid ก็ไป drop ได้นะครับไป drop ได้จากพวก monster ธาตุนะครับผม โอเค ส่วนพวกหยาดน้ำเนี่ย ถ้าจะลง raid นะครับแนะนำให้เป็น raid ร้อยสี่สิบลงกันเป็นแบบกลุ่มนะครับลงแบบกลุ่มนะครับผม มันจะ drop โอกาสที่มันจะ drop หยาดน้ำเนี่ยมันมีเยอะนะครับแต่ถ้าหากว่าลงแบบโซโล่นะครับ มันมีโอกาสน้อยมากที่หยาดน้ำเนี่ยมันจะตกมานะครับผมหรือไม่ก็อย่างก็เปิดเอาจาก raid นะครับ raid ร้อยสี่สิบนะครับ raid box A นะฮะ โอเคประมาณนี้เนี่ยผมพอทำเสร็จนะครับ เราก็จะได้ผลึกหยาดน้ำมาซึ่งผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผลึกหยาดน้ำเนี่ยทำไปแล้วสามอันนะครับ <coughs> นี่ที่เหลือก็เป็นผนึกแห่งแสงแล้วก็ผนึกแห่งความมืดครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลยฮะ เฮ้ยกดผิดกดผิด กดผิดกดผิดเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยครับผมคริสตาเปล่าโอเคจัดเลยครับ โอเคเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ เรียบร้อยครับผมคริสตาเปล่าเสร็จแล้วนะครับ คือหินถอดเอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ถอดเอ่อพวก หินหินที่เรายัดใส่อาวุธหรือว่าใส่ชุดนั่นแหละครับผมให้มันกลายเป็นสล็อตบ้างนะครับ แต่ทีนี้หินพวกนั้นจะหายไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับผม อ่าอย่างผมอย่างเช่นตอนนี้มีคริสตาเปล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่มันจะถอดได้ก็มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือจริงคือบางทีถอดออกมาแล้วหินหินที่เรายัดเข้าไปมันก็หายไปเลยนะครับบางทีนะ เราก็คงต้องได้แบบคริสตาเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากร้านค้า นะครับผมเติมซื้อเอา หรือสุ่มเอานะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมได้แล้วฮะหินถอด เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองถอดดูนะครับ คือคือว่าถามว่าเสียดายไหมก็ นี่ฮะผมจะถอดกังอีออกจากเกาะหนังนะครับผม <laughs> อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะถอดได้ไหมถ้าหายนี่ถามว่าเสียดายไหมก็ ก็ไม่นะไม่นะ คือผมไม่ได้ใช้เกาะหนังแล้วผมใช้เกาะดำไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวจัดกันเลยดีกว่านะ โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมมีโอกาสที่จะถอดได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ การถอนจะล้มเหลวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ โอกาสที่มันจะล้มเหลวมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามีโอกาสสำเร็จ แปดสิบ ใช่ปะ ก็จะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมที่จะสำเร็จ ไม่รู้จัดเลยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดอีกแล้ว จัดเลย จัดเลย ออกมาดิ